สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ ก็อธิษฐานกัน ยัง นั่งให้สบายๆค่ะ หายใจสบายๆนะ หายใจเข้าก็ให้รู้สึกว่าเราโปร่งโล่งเบาสบายค่ะ ยิ้มน้อยๆด้วยนะ หลับตาลืมตาก็ได้ค่ะ ปล่อยให้สบายๆทั้งหลังคอบ่าไหล่นะคะ หายใจออกก็โปร่งโล่งเบาสบาย แล้วก็เราก็รู้สบายๆกันนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆค่ะนะ อธิษฐานกันค่ะ วันนี้เราขออนุญาตทำงานกับพี่คลังนะคะ แล้วก็ ทาโร่ค่ะ ก็ข้าพเจ้าขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาอ้างอิงบุญบารมีของคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาล16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลภูมิเทวาเจ้าที่ตายาเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่ปู่ทรงเฝ้าทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาคุณ ขอให้ได้ผู้ที่ได้พบคลิปนี้ได้เปิดรับคำทำนายรับแต่พลังบุญพลังบวกไปแล้วขอ ให้สิ่งนั้นเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทิน ขอขมาหากมีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปกราบขออโหสิกรรมไว้ในที่นี้ด้วยค่ะ สาธุสาธุนะคะ เป็นพลังงาน random นะคะ ก็ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเลย <laughs> นะ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีนะคะ คุณสัทธเทพ สวัสดีคุณ IKWY คุณอ้ำกนกวรรณคุณไอ้หมู่บ่าวลาวใต้ คุณปฏิมาชูศรีคุณแคนดี้แมน คุณ DIYW คุณตอง333 คุณ ออมมี่ คุณครับ653 คุณวิสิต คุณคิว คุณวรุณ คุณสิทธิชัย คุณกัญญาพร คุณบรรยายกฎหมาย คุณโมนิก้าเฮา คุณบามา คุณสายใจ คุณแขก คุณแอนจิลัส คุณแอบสูตคุณอนวดี คุณธรรมดา หลายท่านเลยค่ะกับสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามที่เป็นกำลังใจ ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อย ขอบพระคุณธรรมะของคุณสายใจด้วย ขอบพระคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะ ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่เพื่อนๆ ชาวช่อง Abundance by Tarot ทุก Tarot Abundance by อภิญญาทุกๆท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อค่ะ สาธุสาธุค่ะ รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยขออภัยค่ะ ไม่ว่ากันใช่ไหมจำได้ว่าเพื่อนๆชาวช่องเราใจดี เป็นคนที่แบบ ใจร้อนค่ะทำอะไรเร็วนะคะไม่ว่ากันนะคะ บางทีก็จะพูดเร็วไปบ้างนะคะก็ วันนี้เราเปิดไพ่ แทนาโลกันก่อนเลยนะคะ สักเล็กน้อยก่อนจะ เปิดทาโร่ ส่งพลังงานบุญพลังงานบวกมาด้วยนะคะเพื่อนๆอ่ะตกมาละอ่ะ เดี๋ยวก็ จะ ทำช็อตเริ่มทำช็อตลง <laughs> ก็เชื่อในคำทำนายเหมือนกันให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็เริ่ม <laughs> ด้วยแล้วกันนะคะเริ่มกันนะคะเอ้า อะไรอ่ะ โอเคเอาเท่านี้ก่อนไหมอ่ะกี่ใบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวนะอันนี้มาใบแรกใบหนึ่งใบสองใบสาม ใบสี่ใบห้าโอเคว้ายคอมพิว ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ มันจะมีเรื่องราวอะไรที่เราอาจจะต้อง เสี่ยงทายเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเราจะต้อง เลือกหรือเชื่อฟังธาตุเชื่อธาตุรู้ไม่ใช่ความคิดอะค่ะ มันติ้งแวบเราอะค่ะในติ้งแวบนั้นนะคะที่มัน ปิ้งออกมาเชื่อตรงสิ่งนั้นแล้วก็ทำตามไปค่ะนะ มันจะเป็นธาตุรู้ที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอะค่ะนะตรงนั้นมันคือ สิ่งที่เป็น วิสังขารที่พระพุทธองค์ค้นพบเนาะเป็นพลังงานที่ไม่เกิดไม่ดับนะ มันอยู่ของมันอย่างนั้นนะ แต่ถ้าสั่งเป็นสังขารเราร่างกายสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้มันจะเกิดดับใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ เราก็ มันคือธรรมชาติที่ไปหากันไปมาหาสู่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ติ้งแวบมาก็ลองทำค่ะไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครนะทำได้เลยนะแม้ว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องของ harmful ขึ้นมาบ้างค่ะนะจะเป็นอะไรจะเป็นเรื่องการต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพบ้างหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับคนเนาะ เรื่องสุขภาพตนเองก็ได้หรืออาจจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับคนล้อมรอบก็ได้นะว่า อาจจะไม่มาแบบไม่จริงใจอะไรก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่านี่ค่ะเทพเทวามีพลังงานแห่ง fire fire พลังงานของไฟค่ะนะพลังงานแห่งความอบอุ่นพลังงานที่ ถึงพร้อม ที่จะ ฝ่าฟันไปได้ทุกอุปสรรค เป็น จุดเริ่มต้นใหม่ที่ ครุครูบาอาจารย์ผู้พิทักษ์เพื่อนๆนะคะจะ ส่งพลังให้ มันอาจจะเป็นเมจิกอันนึงก็ได้นะ เพราะว่าตามมาด้วยนี่ไงคะพญาครุฑเนาะการูด้า คือถ้าว่ากันว่าเราถ้า พญาครุฑเนี่ยท่านจะปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนเคยไปห้างไหมคะบางห้างก็จะมีพญาครุฑติดอยู่เลยใช่ไหมคะก็จะไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นน่ะท่านเหมือนเมจิกอะเหมือนเป็น ให้เวทมนต์คาถา อำนาจวิเศษ กับเพื่อนๆนะคะเนี่ยผ่านแบบ candle ก็ได้แบบผ่านแสงสว่างทางไฟ อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานเทพเจ้าอะค่ะนะหรือการช่วยเหลือทางจิตวิญญาณนะคะแล้วได้มาบอกตอกย้ำว่ามันสมบูรณ์เย้ นะคะเป็นความสมบูรณ์ที่เพื่อนๆจะได้รับค่ะนะเพราะนั้นเราก็ดึงออกมาก่อนนะโอเคนะ ทั้งหมดทั้งมวล ทำด้วยความสนุกสนานเบิกบานสำราญใจค่ะนะอันนี้ใบนี้ไปแทนแล้วกันเอาใต้สำรับไปแทนนะ สนุกสนานเบิกบานสำราญใจค่ะนะจอยฟูไปเลยนะปล่อยจอยค่ะปล่อยจอยจะทำอะไรก็ปล่อยจอยเลข77ค่ะ77วันนี้นะ โอ้ชอบจังเลยอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวนะคะเห็นไหมอะ ขยับขยับ ขยับขยับ ค่ะ ช่วงนี้ ไพ่แห่งการตัดสินนะคะ Judgment ก็จะออกมาบ่อยๆในหลายๆสำรับเรียกว่าสภาวะทางสังคมภายนอกโลกข้างนอกก็เกิดการตัดสินกันโอลหม่านเลยใช่ไหมคะ พลังงานนี้ก็เลยมาปรากฏอยู่ด้วยเนาะก็เราก็ปล่อยวางไปค่ะนะไม่รับพลังงานลบหรือว่าพลังงานลบที่มันเกิดมันก็จะเกิดจากเนี่ยค่ะ คนที่ไม่เข้าใจเนาะ รอที่รายล้อมเราอยู่เพื่อนๆสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยทำจิต นิ่งๆสบายๆอะค่ะนะไม่ไปสุขไปทุกข์ไปเศร้ากับเขาอะค่ะถ้าเพื่อนๆหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลิกคบไปใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือ ปล่อยไปค่ะปลดเกียร์ว่างไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนะคะ เกรงว่าจะสลับ เดี๋ยวจะกรีดผิดด้านซะก่อนโอเคค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่เป็นกำลังใจนะขอบพระคุณหัวใจทุกดวงขอบพระคุณทุกๆสาธุขอบพระคุณทุกๆ ทุกๆ คำพรพลังบวกพลังบุญ ขอบพระคุณที่มาคอมเมนต์ค่ะนะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ไม่มีเวลาก็หัวใจก็ได้นะคะ หัวใจสักดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้รู้ว่า ไม่อยู่คนเดียวที่เพื่อนๆมารับชมกดไลค์ก็ขอบพระคุณด้วยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ <laughs> เขาลื่นมากเลยค่ะสำหรับนี้แต่แบบดีค่ะ ดีงาม ชอบนะ เมื่อก่อนไม่อยากใช้แต่ว่ามีความรู้สึกว่าพอเขา ออกกล้องเขาสวยมากเลยนะ เขาทาโร่สำหรับนี้สง่างาม จำได้ว่า สำรับแบบนี้ก็หลายกระตังอยู่นะ แต่ก็มาช่วงแรกๆเหมือนกัน ปัง ว้าว พลังงานของ Devil Devil เนี่ยเป็น Major Arcana ค่ะเพื่อนๆ Devil เนี่ยส่งมาให้เราได้เห็นถึงอะไรนะไหมคะ การหลุดพ้นค่ะ ได้เวลาที่เราจะ ปล่อยวางสิ่งที่ผูกมัด ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นคือได้เวลาแห่งการหลุดพ้นแล้ว move on แล้วนะ ได้เวลาแห่งการ move on แล้วค่ะนะ เป็นพลังงานที่ ไปต่อได้ ไปต่อได้อีกได้อีกนะ เป็นพลังงานที่เรา เห็นแบบ เห็น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นสิ่งที่มีกับสิ่งที่ไม่มีนะ สิ่งที่ผ่านมาเห็นความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง ก็เห็นมาหมดแล้วเนาะ มันเห็นทรัพยากรที่เหลือเฟือนะ เราก็เห็นสิ่งดีๆในชีวิตมา แต่ก็ไม่หลงติดไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน เพราะว่าการที่เรามุ่งมั่นทำอะไรลงไปอุทิศตนทำงาน สร้างหลักฐาน ทุ่มเทกายใจ สร้างครอบครัว สร้างตัวเอง สร้างลูกๆหลานๆเนี่ยค่ะนะ ให้เขาเติบโตเป็นผลิตภัณฑ์ที่งดงามเนี่ย มันก็ต้องใช้ หลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันเนาะ ใช้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรต่างๆนี่แหละนะ เพื่อจะเดินทางสู่ชีวิตที่เรียกว่ามีเสถียรภาพเนาะ นี่ตรงกับอุดมสมบูรณ์ ว้าว Nine of Cups นะ เห็นไหม ตรงกับความอุดมสมบูรณ์เลยนะ 9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของเพื่อนๆค่ะนะ เรียกว่า เพื่อนๆมีความหวังแล้วนะ รักตัวเองเนี่ยกอดไว้เลย รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ สิ่งไหนที่อยากได้ สิ่งไหนที่ตั้งใจ ความสุขสมปรารถนา สติก็ได้เนาะมีแบบ พลังงานของสติสัมปชัญญะที่เป็นจิตปัจจุบันน่ะเพื่อนๆคือมันมาบ่อยแล้วล่ะมันมาเป็นแฮบิตละ มันนิ่งละเรียกว่ามันกำลังจะมารวมกันแล้วเพราะว่ามันคือ9ถ้วยแล้วเนาะ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆนะคะคือช่องนี้เรามั่นใจเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ใครที่เข้ามาช่องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่า ก็เราก็ไม่มีเหตุผลความจำเป็นที่จะ ต้องมานั่งคุยกับเพื่อนๆทุกๆวันเนาะเราเหมือนมีภารกิจตรงนี้แหละนะนะเรามีหน้าที่แค่รับส่งลูกเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ได้มาทำงานเราได้มีเพื่อนอีกมิติหนึ่งในโลกโซเชียลนี่มีความสุขมากค่ะขอบพระคุณที่เพื่อนติดตามนะแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะสนับสนุนด้วยเนี่ยมันก็ทำให้แบบ คนในบ้านเราก็สนับสนุนเราไปด้วยนะคะเพราะว่า วันนี้เพื่อนๆก็จะได้รับพลังงานแห่งความสุขสบาย <laughs> ความสุขสบายเนี่ย9ถ้วยเนี่ยไปเต็มๆนะจริงๆ10ถ้วยเลยนะ มรดกแห่งปัญญาตอนนี้ก็คือปิดหีบนะคะก็เกษียณตัวเองมานานแล้วนะคะนะ ก็ สมบัติที่ให้ลูกหลานคือการศึกษาคือปัญญาเนาะก็ให้เขา มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะทุกคนได้บวชเรียนกันหมดเลยนะคะนี่ อยากตอกย้ำเพื่อนๆว่าปกป้องพลังงานเถอะอย่างที่พูดมาอันแรกแหละ มันก็จะมีพลังงานของคนที่เข้าใจไม่เข้าใจเราหลายสิ่งหลายอย่างเราเนี่ยความสมบูรณ์เนี่ยมันมาหาเราแล้วนะสนุกสนานเนี่ย9ถ้วยมาแล้วแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีพลังงานที่แบบเข้าใจไม่เข้าใจ ที่มันจะทำให้เรา มาผูกมัดเราก่อนการหลุดพ้นเนี่ยมันมีเพราะฉะนั้น เราก็ต้องปกป้องพลังงานเราโดยการหลีกเลี่ยงปล่อยวาง ได้รับรู้ได้อะไรมาก็จะมี พลังงานที่ <laughs> พลังงานที่ รักสุขเกลียดทุกข์ <laughs> กลัวตายอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นน่ะนะถ้ามันมาก็ อนิจจังทุกขังอนัตตาหรือไม่ก็ดิสุชาวพาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสิ่งใดๆในโลกล้วนอนิจจังอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆดีชั่วสุขทุกข์สมหวังผิดหวังไม่เที่ยงเงี้ยค่ะนะมันก็ ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งสมมุติ แค่นั้นเองนะ ปกป้องพลังงานไว้เว้ Temperance สวยอะ เป็นทาโร่ที่สวยมากค่ะบอกเลยว่าตอนนี้ไต่ระดับพลังงานเรื่องจริง คือ การปฏิบัติ ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกนะ มันซ่อนอยู่ มันรอคอยอยู่ มันนอกจากความสงบสุขสดชื่นรื่นเย็นแล้ว ความสมดุลในชีวิตแล้วอะค่ะเพื่อนๆ กระแสชีวิตตอนนี้มันสมบูรณ์เนาะ มันมาบอกทางไพ่ขังแล้วมาเติมเต็มด้วย9ถ้วยเนี่ย กระแสชีวิตตอนนี้มันสมบูรณ์ นี่มีอีก2ถ้วยนะเนี่ย สมบูรณ์นะจาก Temperance เนี่ย การที่ทำสมาธิแล้วมองโลกอย่างเป็นกลางนี่ไง มันจะปกป้องพลังงานได้ ปกป้องไอ้พลังงานเนี่ย 2ดาบที่ออกมาเนี่ย นะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะหมายถึงเรื่องทางโลกก็เพื่อนๆอาจจะมีเรื่องที่ต้องเลือกเนี่ย อย่างไพ่เสี่ยงทายที่ออกมาเนี่ย อาจจะมีเรื่องต้องเลือกในการทำงานใน การค้าใดๆก็ตามอ่ะ มีหลายสิ่งต้องเลือก ให้เลือกจากสิ่งที่ปิ๊งแวบมา จิตใต้สำนึกอะค่ะนะ นั่งสมาธิดีๆ แล้วก็หรือไม่ก็ เขียนออกมา เขียนออกมาจะมองเห็นมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะ การเดินทางของชีวิต การสั่งสมสมาธิสติ ทานศีลภาวนาค่ะ มันสมบูรณ์มากเลยนะ เนาะ มันสมบูรณ์มาก เพราะว่าเพื่อนๆมองโลกอย่างเป็นกลางอะค่ะ เพื่อนๆใจเย็นอยู่เสมอ อยู่ในความเงียบงันก็สงบสุขได้อะนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสงบสุข ตรงนี้มีปัญญาด้วย มีปีกทูตสวรรค์ด้วยเห็นไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ประสบการณ์ต่างๆ ความรู้ที่เพิ่มขึ้นมา มันทำให้ชีวิตเพื่อนมีคุณค่ามากมายเลยนะคะ นะ ก็ เก็บสะสมพลังงานดีๆไว้ มันเป็นความปิติตื่นเต้น นี่ไงสนุกสนานไงเนี่ยนะ มันเป็นความปิติตื่นเต้นด้วยนะ เรียกว่าตรงเนี้ย เป็นไพ่แห่งความสมดุลเนี่ยค่ะ บอกในแง่ความปิติตื่นเต้นด้วยค่ะ อุ้ย จะลื่น จะลื่น ว้าว The Empress อะค่ะ เศรษฐี พลังงานเศรษฐีมาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้จะขอตั้งชื่อให้เป็นเศรษฐีแล้วกัน <laughs> มาเยอะเหลือเกิน จริงๆ สองคลิปที่ผ่านมา อุ้ย ช็อตด้วย ช็อตก็เป็น The World โอ้ย พลังงานเศรษฐีทั้ง3หมดเลย เดี๋ยวเราขอตั้งเถอะ ใคร ไม่รู้ล่ะ <laughs> ขอตั้งดีกว่า ไม่ได้ตั้งมานานแล้ว <laughs> เกรงเพื่อนๆจะเบื่อ เพราะมันอาจจะเฟือไป มันอาจจะเหลือเฟือไป แต่มันเป็นทรัพยากรความสุขโอกาสสิ่งดีๆในชีวิตที่มันพร้อมพรั่งจริงๆอ่ะเพื่อน มันทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นในโลกของความเป็นจริงจริงๆอะค่ะ มันครบวัฏจักรมันจริงๆอะ โอ้โห กิ้งกิ้งกิ้งไหมไง Eight of Pentacles คือถ้าวันนี้เพื่อนๆค่ะ มันเป็น ความ abundant แบบ สุดยอด ขยัน ขยันมั่นคงเหลือเกิน เพื่อนๆเป็นคนขยันไง มันถึงได้ abundant ไงเนี่ย ขยันทุ่มเทสร้างฐานะอ่ะ นะ มองหาไม่พอยังขยันลู่ทางแบบมุ่งมั่นตั้งใจอะค่ะนะ โอ้ย8ถ้วย เดี๋ยวก่อน8กับ9โอ้8กับ9ค่ะเนี่ย8กับ9เลข8เลข9เลย เลขบ้านเรา 98/7 ค่ะ เลขบ้านเรา นี่ไง77 <laughs> ก็พูดไปแต่ไม่เคยซื้ออะไรกับเขา <laughs> แต่แต่ ฮัลโหล Three of Wands เดินต่อไปก้าวต่อไป อยากจะทำอะไรกันคะวันนี้เรา ฮะ อยากจะเดินทางไหม อยากจะทำอะไรสิ่งที่มุ่งหวังมันสำเร็จสำเร็จสำเร็จผลแน่นอนนะ ลงมือทำไปเถอะ เพราะว่าสิ่งที่เรามองหา สิ่งที่เราวางแผนนะคะ มองการไกลไว้หรืออย่างไรเนาะ หรืออยาก ถ้าเรื่องทางธรรมอะนะ ก็ มัน up level อยู่แล้วก้าวต่อได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่องทางโลกก็ มันสำเร็จ แล้ว ถ้าเพื่อนเดินทางมันก็จะเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ ลองหาเวลาเดินทางไปดูโน่นดูนี่ก็ดีนะคะเพื่อนๆ เผื่อจะเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับมาใช้ ในความจำเป็นในสิ่งที่ต้องใช้ เนาะ ก็ ถ้าในเรื่องของการยกระดับพลังงานก็ทำต่อค่ะ แสงสว่างแห่งปัญญามีอยู่ เรื่องทางโลกมันก็ล้อไปเลย เพราะเรา ทำงานเรื่องทางธรรมสมบูรณ์แบบ มันก็เป็นมรดกแห่งปัญญาให้เราก้าวหน้าอยู่แล้ว แป้งแป้งโอ้โห Knight of Pentacles คือดีงามมากค่ะเพื่อนๆนะ เป็นพลังงานของ การที่เพื่อนๆน่ะ เนี่ย ลงมือทำแล้วใช่ไหม เมื่อ <coughs> ลงมือทำแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็น เรื่องของการที่ เอาขึ้นมา อัศวินเหรียญเนี่ย นิ่งมาก นิ่งมากๆ ลงมือทำแล้ว เริ่มเก็บเงินแล้วเนี่ย เก็บสะสมแบบ วางแผนทุกกระเบียดนิ้ว <coughs> เรียกว่าเอาจริง เอาจริง ชีวิตไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะเพื่อนมั่นคงในตัวเองเนาะ พลังงานแห่ง Knight of Pentacles อะค่ะ เป็นพลังงานที่มีระเบียบทุกกระเบียดนิ้วเลยค่ะนะ หนักแน่น เขาเป็นธาตุดินไงคะ Pentacles อะค่ะ รวยอยู่แล้วล่ะนะ ก็ ขยันนะลงมือทำแบบได้เงินน่ะ คิดวางแผนทำไงให้ได้ผลลัพธ์อะนะ อะไรประมาณนั้นอะนะ เรียกว่า มั่นคงมั่งคั่งมีค่า สบาย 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 ทุกสิ่งอย่างเลยวางแผนไว้หมดแล้วนะ มั่นคั่งมั่นคงมีค่า ใช่เลย ใช่เลย ดีงามมาก ดีงามมากค่ะ <laughs> ชีวิตไม่มีปัญหาค่ะ มั่นคั่งมั่นคงมีค่านะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่ง ขอเพื่อนๆถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ บริวารสมบัติทรัพย์สมบัติจักรพรรดิสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอบพระคุณนะคะ Abundance ค่ะ Abundance นะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ เจอกันค่ะ